สวัสดีครับช่วงเช้าๆของวันที่ 14 กันยายนเนาะครับเนาะ ครับ กมาติดตามครับพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดครับที่เป็น FC ของเสี่ยจวนครับ เศรษฐีเลขวิ่งท่านนี้เนาะครับเนาะก็เตรียมปากกาเตรียมสมุดไว้ครับเพื่อบ่พลาดช็อตเด็ด 14 มื้อ 15 มื้อที่ FC รอคอยตัวเลขเด็ดๆของเสี่ยเพิ่นครับงวดที่ผ่านมาครับก็เข้าเต็มๆเทิงบนเทิงล่างครับบนกะ 2 3 ล่างกะ 1 กับ 3เนาะครับเนาะกะเข้า3ครับกะเข้าบนเข้าล่างครับงวดนี้มาติดตามช็อตเด็ดๆจากเสี่ยจวนครับผม
บนเขาล่าง
โอ้ยฟังเอาครับพี่น้อง
เออมันก็2กับ3บนเนาะ
ครับผม
เออผมให้1กับ3อยู่ล่างว่ามันเนี่ย
ครับ
แม่นคัก
ก็ฝันแม่นครับฝันเป็นจริงผมยังว่าดิ
ครับผม
คักแน่ยังว่าสามตัวเข้าคักแน่
เออคันมาตามมา2 3 3
อืม
4 2 3 3เนี่ยแต่ว่าฝันได้2 3 4อันว่า
ครับผม
โอ้แม่นอีหลีแม่นจะเป็นตาย้านยังว่า
เออ ครับผม
งวดนี้เอามันแม่นๆเด้องวดนี้ให้มัน
เออ
เออ
เป๊ะเลย
ให้ถือคือเก่า FC ผู้ใดก็เบิ่งช่องใด ผู้บ่เคยถึงเลขก็มาเบิ่งอันนี้ซะ
ครับ
<laughs> มาเบิ่งเสี่ยจวนซะเนาะ
เออซุ่มซื้อผิดๆถืออันนั่นน่ะ
<laughs>
ซุ่มซื้อเลขบ่เคยถือนี่มาฟังทางนี้
เออ
เออก็เป็นตาซักเลย
เออ
เออมาฟังทางนี้ซะ
อืม
เอาไปอันของผมฝันเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
งวดนี้ได้สิบอกให้ฟังในความฝันเลยเด้อ
ครับผม
เอาไว้ๆเลย ความฝันคือพาผมไปเนี่ยไปเยี่ยมลูกอยู่ต่างประเทศ
ครับ
ไปเยี่ยมลูกสาวที่เขาเรียนอยู่เยอรมันนะครับ
อืม เออ
ครับผม
เออเขาเรียนป.เอกเยอรมันเขาเรียกเที่ยวไปเยี่ยมเขา
ครับ
ในความฝันน่ะ ลงไปลงเครื่องอยู่กรุงแฟรงก์เฟิร์ตของเขาน่ะ
ครับ
อืม อยู่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ผมก็เลย ไปหาบัดนี้ไปขี่รถไฟเด้บัดนี้
ขี่รถไฟเหรอ
อืม
มันสิขึ้นรถไฟเด้
ค่ะ
ครับผม
บัดนี้โทรถามลูกสาวลูกสาวว่า พ่อ ขึ้นดูสายรถดูสายวิ่งนะพ่อ
อืมดูสายวิ่ง
เออดูสายวิ่ง
สายวิ่ง
อืม
เออพ่อจะขึ้นผิดนะว่าซั่นเขาบอก
ครับผม
อืม
อืม
ลูกเลยบอกว่า สายวิ่ง พ่อต้องขึ้นสายนี่เด้อ 637
ป๊า
637
ด 637
อืม
637พี่น้อง
อืม
เออ ลูกสาวบอกว่า มันมีหลายเลยหลายขบวนที่รถความเร็วเนาะรถไฟความเร็วสูงของเขานะครับ
ครับ
อือฮึ
บ่แม่นความเร็วศูนย์บ้านเฮาเด้
ครับ
อืม
เออ ความเร็วสูง
อืม
ความเร็วสูง
รถไฟความเร็วสูงพอจะขึ้นผิดเด้อสายวิ่งมันเขาสิเขียนไว้ดอกพอเบิ่งเอา
ครับผม
637
ครับ 637คล้ายๆกันครับบัด
บัดนี้
อืม
เขาเลยว่า ก็จะขึ้นรถไฟแล้วผู้โดยสารโปรดทราบว่าซั่น
ครับผม
เออ
ต้องให้ไปชั่งน้ำหนักก่อนเด้บัด
อืม
<laughs> จะมีการ
เออถ้าของถ้าหยังก็บ่ได้เกินบ่จังซี่แหมในความฝันเด้อครับเด้อผมฝันว่าผมไปชั่งทั้งของทั้งผมนำ
เออ
ครับผม
ได้287
อืม
287
โอ
เออ
้
น้ำหนักคน
ใกล้ละ
เออ
น้ำหนักคน287
เออ28อ้าวป้าแล้วกูคือเบากว่าเก่าแท้ว่าว่าซั่นจังว่า
เออเทิงคนเทิงของรวมแล้ว
รวมแล้วเพิ่นบ่ให้เกิน300
อืม
นั่นล่ะผมเลยว่าผ่านได้จังซี่เขาว่าผ่านได้อยู่เขาบอกว่าผ่านได้เลยขึ้นได้เลย
287ติ
เออ287
ถือว่าผ่านแม่นบ่คะว่า
เออเขาว่าผ่านว่าซั่นแต่ว่าพ่อยให้เบิ่งสายวิ่งของแต่ละสายเด้อบ่คือกันเด้
อืม อืมเขาเอิ้นสายวิ่ง
ครับปู่
เออสายวิ่งรถอะนะ
อืม637
เออ637ขึ้นให้มันถูกเด้อมันบอกว่า
อืม
บ้านเรามันสิบ่ได้หลายไปอีกติห่าเนี่ย
สาม
อ
จังว่าสิบ่ขอโทษด้วยอีกแล้วบ่ว่า
ืม
<laughs>
<laughs>
เออว่ามันเป็นจังซี่ล่ะที่มาแนวเว้ามาเนี่ย
ครับผม
เออแนวเสี่ยจวนฝันแม่นเพิ่น
เออ
โอ
ว่า
เออฝันแม่นอีหลี
้ ครับผม
ถ้าลูกก็ว่าพ่อต้องขึ้นสายวิ่งให้มันถูกเด้อ
ต้องขึ้นสายวิ่งให้มันถูก
เออ
อืม
637
637
เออ ผู้ซื้อเลขบ่ใครถูกให้มาเอาตัวนี้ไปใส่ซะ
ครับผม
สายวิ่งมันต้องมี6มี3มี7
อืม
ต้องมี6มี3มี7นะครับแล้วลูกสาวระว่าพ่อต้องขึ้นให้มันถูกเด้อว่าซั่น637นะ
อืม
637
6
สายวิ่ง
3 7อันนั้น2 8 7 อย่าแม่นถือของปู่แต่ของปู่
87น้ำหนัก
เออครับผม
เก้าเกียรติ
น้ำหนักก็เด้อ
เออ
ครับ
มันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละคือปู่ไปบอกก็บ่รู้จักตัวนี้ก็ได้แม่นบ่ล่ะ
เนาะ บ่แน่เด้เนาะ
คือปู่ไปบอกเลยให้ปันจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
287เนี่ย แล้วก็มา637สายวิ่งอย่าลืมแม่นบ่
เจ็ดมีแต่เจ็ดกับ
ครับผม
เออไม่ 637เลขอันFC
เกียรติ ก็บ่แน่
ที่วิ่งน่ะถ้า FC ได้ตัวใดตัวหนึ่งมาซื้อจังซี่ไหมครับ
ครับผม เอามา
หรือว่าได้หาเอามาหาเอาหามาใส่เลย
ใส่กับ7นี่บ่ครับ
บ่ได้6 6 5 3 5 7 5ไป
โอ
ต้องเอาของผมไว้3ตัวนี่ต้องถูกแน่นอนครับ
้ ครับผม
มีสามตัว
เออ 637เนี่ยต้องมี
ครับ
มีหกมี
แน่นอน
มี 3 มี 7ครับ
สามมีเจ็ด ให้ว่าเลขสามตัว
แม่น
ครับผม
จับใส่เนาะค่ะ
จับใส่ผู้มีเงินน้อยจังซี้
อืม อืม
แล้วถ้าท่านมักกันเอา4ก็โอ้ก็บ่ยากเลยล่ะค่ะ 46 43แม่นบ่
อืมคันแม่น
แล้วก็ 47เออเฮามักจัง
คันเราสิจับ
ครับ
ซี่นะ
ใส่อันนี้คือให้เพิ่นจับใส่เองเนาะ
ไอ้เพิ่นจับใส่เองผมก็บ่รู้จักว่ามันฝันแบบนี้เนาะมันจะออก637เลยก็ได้
ครับ ครับผม
มันก็บ่แน่
ตรงๆเลยว่าครับ 3 ตัวเลย
เออก็จังซี่ก็ได้เด้
บ่แน่บ่นอนนี่บ่ 2 3 เมื่อกี้นี่
มีหก
เออมันเป็นจังซั่นมันก็เป็นไปได้
มีหกมีสามมีเจ็ด
<laughs> ครับผม อ
เออื
ม
แต่มันบอกว่ามันว่าให้ขึ้นสายวิ่งให้มันถูกเด้อ
ครับผม
สายวิ่งรถเขาน่ะให้มันถูกสาย
โอ้
มันหัวมันจุ่มกันอยู่แล้วเด้เขาสิขึ้นถูกบ่
63ก็รถตู้เสี่ยเอกปู่
เออ
เออก็ได้คือกัน
ท้วงอยู่ ค่ะ
637
37 นี่ก็ท้ายรถ
อืม
เอาเพิ่นทัก
น้องสาวแม่นาคน้อย
คือมื้อวานนี่ปู่ทักอันเพิ่นมาหาปู่นี่ไอ้จวนตรงกันหมดเลยเนี่ย
นั่นดิ
ทะเบียนเพิ่น2
เนี่ย
อืม
237หรือ
นั่น
2 273ค่ะ
273 273จ้ะ
ตัวเดียวกัน
มันก็ถูกแล้ว
เออไอ้วันเขียนอยู่เด้มื้อวานเนี่ย
แม่นค่ะ 273
ตัวเดียวกันปู่ว่ารถคันนี้สินำโชคว่าซั่นเพิ่นมามื้อวานตอนแลงหั่นแหม
โอ
อื้
ครับผม
ม
273
นั่นน่ะไอ้วันเขียนไว้เออนั่นน่ะ 273 เลยจวนเขา
เออแม่นอีหลีน่ะมันก็มีว่ากันเข้า
ของ
อืม
กันเนาะ
เจ้าอั่น637
เออแล้วก็
ครับผม
เออ
287นี่ เออมันก็ใกล้ๆกันเนาะ
287 เออ
ก็ 27จั่งนี้ก็แม่น
นั่นล่ะแต่ปู่ไปทักเพิ่นน่ะผัดเข้าใจว่าอาหารรายวันมื้อวานนี่
ครับผม
อื
แต่ว่าก็บ่แน่ตรงกับของเสี่ยจวน37เห็นบ่เลยจวน73นั่น
ม เออ 37 73เนาะเออ
ครับผม
273ของเพิ่น
แต่ว่าอันผู้มีทุนน้อย
ครับ
อืม
อยากถูกจังนะผู้ซื้อเลขบ่ผิดๆดูๆอะน่ะ
เออ
อืม
ก็มาฟังทางนี้ถูกโลด
บ่หลายตัว
บ่ให้ยากบ่
บ่หลายตัวพร้อม
ให้หลายตัวพร้อมครับ
<laughs>
เอามาใส่6กับ3กับ7เนี่ยถูกเลย
โอ้
เจ้าของได้เลขมา
เออถ้า
เออ
ได้มาตัวหนึ่งเอา4หรือเอา5มาใส่ก็ได้
ครับผม
หรือจะเอา9หรือเอา8ก็ได้ แล้วแต่มักจังซี้แหมครับ
อืม ดีบ่ดีมาพร้อมกันเลยนี่ 637 นี่
เออก็ขอโทษให้มันมาจังซี้เนาะ
ขอโทษด้วย
<laughs>
เออให้มันออกมา6 3 7อันทั้ง3ตัวเลยก็เฮ็ดจั่งใด
เออ
ครับ
เออให้เขาเจ้าจับเบิ่งห่ามันถูกเนาะ
ครับผม ครับ
เออมีหกมีสามมีเจ็ดว่าต่อไป
เออมี 6มี3มี 7บ่พลาดจั่งใดก็บน
อืม
สายวิ่งเนาะสายวิ่งก็ได้
ล่างเลยล่ะ บนล่างเลย
ครับสายวิ่งครับผม
เลยไปจ้ะ สายวิ่ง
เรียกเอาโลดผู้ใดมักตัวใดถูกแล้ว
ครับ
อืมมันบ่หลายตัวดอกของเสี่ยจวน
เพราะเออว่ามันฝันคักเด้
แต่ว่าคันวิ่งนี่บ่มีพลาด
บ่พลาดบ่พลาด
ครับผม
อืม
เพราะว่าเลขเข้าพรรษาผมบ่เคยพลาดจักเที่ย
ครับผม
เออ
ปีที่ผ่านมาก็บ่พลาดจักเที่ย
แม่นบ่เคยพลาดจักเที่ยเพราะ
อืม
ติ
ว่า ถ้าเราอยากวิ่งก็วิ่งเอา
อืม
เอาหาตัวมาจับใส่มันจั่งง่ายเนาะ
อืมแม่น
ถ้ามัก4ก็เอา4ใส่มัก5ก็เอา5ใส่
เออ
ครับผม
เออ53 35ไป
เออไปรษณีย์แสดงว่า
56 65 57 75
เพิ่นมาส่งเสี่ยจวน
ก็จบแล้วตัวเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
ก็ซื้อง่ายๆหนึ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าเลข โดน เขาช่วงเขาพรรษานี่แม่นกว่าพระอีก
ช่วงเข้าพรรษา <laughs>
เป็นตาซังบ่ คือแม่นโหดแม่นเกิน
เออแสดงว่าเลขเสี่ยจวนจำศีลได้เลย
ครับผม ครับ
จำศีลได้มันฝันได้เลย
ช่วงเข้าพรรษาเสี่ยจวนเพิ่นจะแม่นครับผม
เออแม่นอีหลีครับแม่นอีหลี
เออความฝันแม่น
ครับผม
เอามาวันนี้ก็บ่ได้บอกเพิ่นฟังเนาะว่าหลายเท่าใดเนาะ
ครับผม
เออบ่ทันเว้า
เออห่าลางคนเขาก็ถามมา
ครับ
ก็คือได้หลายเนาะก็บ่ได้หลายดอกได้ซื้อรถคันหนึ่ง
เออ
เออไปเบิ่งอันป้ายแดงมาไป
เห็นโฉมใหม่มาป้าโธ่คือ
เออ
ป้ายแดง
งามครับ
ไปแดงบ่ได้เพราะว่าไปมันเหมือน
มาไป
โอ
อ้าวเราเลย้บ่ได้ลุ้นเลย
ครับผม
เอออย่าว่ารุ่น
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ให้ว่าตัวหน่อยคือของแม่นักหน่อย
อย่ามันสิมีเนาะ
เออ
ครับผม
โอ้ป้ายแดงหมด
มันจะออกมาทาเอารถนั่นล่ะ
มื้อเนี่ย
เออให้ไอ้
ป๊าด
เออไหนเนาะ
เอกไอ้วันพระไป
ครับราคาเท่าไหร่ครับเสี่ยนี่ราคาเท่าไหร่ครับนี่คันนี้
ส่ง ล้านเก้าหก
แม
ล้าน 96
่ม 1,960,000
อืม
หกหกมาแล้วเยี่ยมหกมาแล้ว
<laughs>
1,960,000 บาท
ป๊าดอันนี้เป็นไดพี่น้องแต่สะอ่อนบ่ครับ เข้าคักเข้าแน่หลาย
อืม
สีงามเพราะคันฝนตก
สีก็งามครับ ครับผม
เออ ได้ขี่
บ่ได้ไปส่องบ่ดูค่า
ครับ
เออได้ขี่ก่อน
ฝนตก
ค่ะตอนไปห้าง
หมู่ล่ะเพิ่นได้
ครับ
กับฝนตก
ขี่ก่อน
ครับผม
แต่ไปหากับฝนตกมานี่ก็ฝนตกปู่รับรู้แล้ว
ครับผม
อืม
เดี๋ยวจะว่ารถมาให้ FC เพิ่นเบิ่ง
อืม
ได้หลายคันแล้วรถก็ได้ซื้อเอาซื้อ
สายา 32ที่เปิ้น
แม่น
สายา
32
233หมดแล้ว
เออ
ได้จัง
คือเขา 233 มันก็เป็นจั่งซั้น
เออ
ได้จังและสามตัวเนาะ
เนาะ เออ 233แล้วก็332 แล้วก็
ครับผม ครับ
มันบ่ได้ใช้งบหลาย
ครับ
323
แม่นค่ะ
ครับ
จะไปส่องเบิ่งรถเสี่ยจวน
มันก็เลยถือขอโทษหลายๆมันถือก็เลยได้ซื้อรถนี่แหละครับผมมักรถดิ
ครับ ครับผม เอ
ได้เจ็ดคันแล้วรถนี่
อ 7 คันแล้ว
อันบ่ว่าซื้อไว้
เปลี่ยนมือขี่ติ
ครับ
ซื้อไว้หามีเงินเราก็ซื้อไว้หาแม่นบ่ล่ะ
ครับผม ครับผม
เออมันสิซื้อเลขหมดจังซี้
ครับ <laughs>
เออยามเรามีเราก็ซื้อไว้
เห็นเงินบ่ได้เด้แม่นบ่
ครับ
เอออันนี้ก็บ่ได้ดาวน์ซื้อสดเลยคันนี้ครับ
ครับผม
โอ้
โอ้ย
เพราะว่า
สวัสดีครับ
ได้ดาวน์แต่รถเบนซ์นั่นล่ะ
ครับผม
ว่างวดสิมาสิบ่ได้ซื้อฮอดจันเครื่องบินบ่ว่าจะ
เออ
เออ
บ่พอแล้วล่ะเขาจะให้
เอาละ
ครับผม
พอแล้ว
สิได้หาหม้องจอด
อยากให้ FC เพิ่นถือเขานั่นล่ะ
ครับผม
ที่มาบอกอยู่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะเป็นบ่แพงหลาย
ครับ อันนี้เป็น
จะให้เพิ่นได้หลายติ
เออบ่แม่นสายทหารบ่แม่นสายตำรวจดิ
ครับผม
บ่แม่นสายโจรมีฮอดสายโจร
เออครับ
อันนี้สายหลักเนาะค่ะเนี่ย
<laughs> ยังสิว่าเอิ้นสายหยังเนาะ
อันนี้สายนอนเอา
ครับ ครับ สายนอนเอาครับ
เออ เออสายฝันป้าดเราก็เป็นตาซักเลย
เออ
เลขสายฝัน
ครับผม
เสี่ยจวนเลขสายฝันบ่
เออเออสายฝัน
สายฝัน
ครับ
เออถ้าไว้ว่าเออถือเลขยากยากเลยว่าเบิ่งทางนี้โลดถือโลด
ครับผม
อันเบิ่งเสี่ยจวนได้โลดแม่นบ่
ได้โลดผู้ใดเห็นหน้าผมก็ได้โลด
อา
จังซี้
เอา FC จับให้56 37ว่าซั่นว่า
เออจับเอาเลยครับโอ้มักนำแล้วมักนำแล้วเนาะเออเพิ่นก็จับแม่นบ่
<laughs> ครับผมครับผม
เออ
ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะสม
มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ถูกแล้ว
ครับ
เพิ่นรอคอยเนาะ
เออเพิ่นสิบ่ให้ผิดหวังจักคน
หรือว่าสิเอาใส่3ตัวก็จัดเลย
จัดเลยแล้วแต่สิเฮ็ด
ครับ
เออ
เห็นบ่323เมื่อกี้นี่แม่นบ่
อนุญาตให้แล้วให้ถูกหมดทุกคนซะ
<laughs> ครับผม <laughs>
เมื่อมันถูกยากๆให้ถูกซะงวดนี้
สายฝันว่าติ
เออ
เสี่ยจวนสายฝัน
เออสายฝันบ่มีดิ
ครับ
เออมีแต่ฝันเอาเนาะ
<laughs>
ตัวนี้ฝันเอาเพิ่นนั่งเอา
เออนั่งเอา
ครับ เข้าก็
เขานอนเอาเนาะ
เข้าคักเข้าแน่เนาะครับเนาะ
มันเข้าดิ
เขาจนน่าเกลียดติ
ครับ
เขาจะว่าคือเว้าเล่นสิว่าถูกคือเป็นตาซังแท้ว่าซั่น
เขา
<laughs>
เออผมนั่งปั๊บผมอยากหัวว่าซั่นออกอีหลีว่าซั่นโอ้
เออ
เป็นข้าแต่หัวควันเสียจนได้ลืมซื้อเลข
เออ เพิ่นเอาแต่เลขเออเพิ่นไปเอาแต่เลขฤาษีเลขอาจารย์พุ่น
เออ ครับผม
คักบ่กูเอาของมันเด็กแค่บ่มีฮอดไงว่าซั่น
เออ
ออกเลขบักโกกหน้าโถอีหลีเลยว่าโอ้ยไอ้เจ้านาย
เออ <chuckles>
แต่เขาเจ้าก็โอ้บัดนี้ขออันสุดทางบัดนี้ FC
ครับขอสุดทางเลย
เออ
ครับ
ว่าเขาเจ้าได้หลายเองมันได้หลายครับ
ครับโอ้ได้หลายครับ FC เขาเจ้าก็ทักมาตลอดโอ้ยปาน
ผู้ใดเพิ่นก็ได้เด้
ได้หลายอีหลีครับ
ใดสิได้ ครับปานใด FC เพิ่นเสี่ยจวนเพิ่นนั่นสิโปรดภายน้อว่าซั่นว่า
อืมให้ทุกคนครับบ่แพง
สิแบ่งปันแนวทาง ครับผม
เพิ่นแฮ่งรออยู่ติ
บ่มัน เลขบ่มีที่มาเลขฝันเอาอย่างเดียว
ครับ
บ่มีฮอดฮากฮอดเหงา
บ่มีหยังบ่มีหยังตอบจั่งใดเนาะมันฝันได้
ครับผม
นั่นล่ะเอาจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ครับครับ
มี 637เนาะ
637
เออสายวิ่งวิ่งได้เลย
ครับ สายวิ่ง ครับผม
ต้องเกาะแน่นอนออกมาสิคือเห็นหน้าผมโลด
สามตัวนี้วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างกันบ่เสี่ยครับผมโอ
แม่นมีหมดครับ
เนี่ยล่ะเห็น้ว่าหันแม่น
ครับผม
แม่ครูมักเลยเจ็ดนี่แม่ครูสิซื้อ70
เออเออก็
ครับ 70เอ
เออก็ถือว่า
เจ็ดศูนย์
อครับ
พอดีบ้านเลขที่
และ 75
ครับ
97นั่นดิ
พอดีบ้านเลขที่แม่ครูเนาะค่ะเนาะ
เออ
เออมันก็ถือแต่97เอา
ดีบ่ดี 6 6กับ 7นี่เป็นตัว
เออหันมีเจ็ดกับ 97
เออ
เดียวกันซ้ำ
ใส่
97ก็ได้ 96 97 93ก็ได้สามตัวเนาะ
ครับผม ครับเป็นตัวเดียวกันโอ
แม่น
้ครับ
เออมันก็ซื้อว่า
ครับผม
คันปู่
เออ
ครับ
ให้มาเก้าแม่นบ่เราก็ใส่เลย97
ครับ
แม่น
ครับผมครับผม
เอาไปเบิ่งซะเนาะรถอย่างเขาจะออกมาบ่ได้เข้าฮอดบ้านอยู่
ครับผม ครับ ครับขอบคุณนะครับเลยครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเสี่ยจวนเพิ่นก็ให้แนวทางแล้วนะครับเนาะเพิ่นแบ่งปัน
บ่ได้เข้าฮอดบ้านเลยเบิ่งรถลงเลยเห็นรถ
ให้แล้วครับผม FC ไปเกะจับคู่เอางวดนี้
เออจับเอา
เออ
ครับผม
ให้ FC จับคู่เลยตาม
ครับ แม่ครู่ก็จับให้เด้แม่ครู่เปื่อยๆมา
เออจับไปแล้ว 97เลยแม่คู่แล้วเนาะ
เออ อัน 97 70ว่าซั่นว่าแม่ครู่ว่า
เออ ได้
7075
57ว่าซั่นเออครับผม
เออหาเจอไว้กับ
เพราะว่า
ครับ
มีนี่
ปู่เต่าเขามาอยู่ในบ้าน
เพิ่นว่าเลขที่
ครับผม
เออลองเบิ่งลอง
ครับผม
570 ปู่พญา
เบิ่งลองเบิ่ง
ครับ
เต่าเข้าบ้านบ่แน่เพิ่นว่าเสี่ยจวนก็มีเจ็ด
ครับ มีเกียรติครับ
มาเจ็ดเราจับใส่คัน
เออ
ครับ
เฮามักเนาะค่ะมักเจ็ด
ครับ 6 6กับตัวนี้กับ9อาจเป็นตัวเดียวกันก็ได้มั้ง
อืม
อย่า
69 79ก็ได้ครับผม
อย่าลืมว่าเลขถูกเฮา74
ครับ <laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับผมครับ
เออนั่นก็ได้เลย เลขเออเลขผู้อื่นดังก็ดังแล้วแต่เลขผมจะดังขอร้องให้หลาย
ครับผม
บ่มีเต็มของเสี่ยจวน
เออ เออว่าเตรียมได้เออ
บ่มีเต็มมีแต่ออก
เออ
งวดนี้คันเขาบนเขาล่างสามตัวก็จะเป็นคิ้วอีกเทียมัน
คนก็สินายอีกแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้นายเด้ซื้อบ่ทัน
คือซื้อแล้วมันถึงเลขคนเลขเกินกันอยู่
ครับผม
ค่าหัวขวัญแต่เสี่ยจวนเลยลืมซื้อที่ยายวะ
เออลืมซื้อเขาก็เบิ่งในคลิปเจ้าข่อยอยากหัวแล้วเขาเลยลืมมาซั่น
ครับผมครับก็ขออนุญาตไปซองเบิ่งรถของเสี่ย
เออไปซ่อง
เออเออว่า
นะครับเด้อ
ไปซ่อง
ครับ
ครับผม
เออไป
ครับ
เออฝนตกค่ำก็ยังมา
ไปซ่องเบิ่งงามแม่ครัวก็สิไปเบิ่งบ่บ่ทัน
ครับผมครับผม
บ่ได้เห็นอยู่
เบิ่ง
ครับผม
นี่ก็บ่ได้เห็นจักคน
บ่ทันเห็นว่าค่าฝนตก
เออจะไปทางหลัง
ครับ
บัดนี้แดดแล้วบัดนี้มีสามฤดู
ครับFC ที่รอคอยเนาะครับเนาะเสี่ยจวนเพิ่นก็แบ่งปันให้แล้วครับตัวเลขเด็ดๆจากเศรษฐีเลขวิ่งเนาะครับเนาะเศรษฐีเลขวิ่งครับงวดนี้ก็ได้บ่หลายดอกครับปลายมันเพิ่นก็มาออกรถคันนี้แหละครับเดี๋ยวแอดยิมพาไปเบิ่งนะครับเด้อครับครับ7คันแล้วพะนะครับรถเพิ่นคันโอ้จะแม่นงามครับป้ายบ่ได้เด้อครับเด้อป้ายแดงมันเบิดว่าซั่นว่าครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ ล้านกว่าว่าซั่นพี่น้อง โอ้เป็นตาสะออนครับ
โอ้ล่างรถอยู่นี่ก็มีเจ็ด
ยางงามครับผม
ล่างรถอยู่นี่ก็มีเจ็ดที่นี่
อ้าวคุณตรงกับบ้านเลขที่เลย
507
ออกมาใหม่ๆ
507
เอ้า
507
6507เลยนี่
แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันที่14ที่เพิ่นออกมาเสี่ยจวน
ครับ
นะเอาไปเสี่ยงรายวันได้พอดีเนาะครับเนาะ
มาใหม่เลยครับผมล่าสุดเลย
โอ้เสี่ยเอกพาไปส่งร้านมื้อเช้าบ่เสี่ยเอก
ครับผม
ครับ
สวยงามครับผม
ก็อย่างสวยงามเนาะครับเนาะล้าน900,000ว่าซั่นว่า
ครับ
โอ้ เป็นตะสะอ่อนเนาะครับ นี่
มาปั๊บฝนตกเลยแม่ฮอด
ฝนตกเลยครับล่างให้พร้อม
<laughs>
ยางโก้ยางรอเลยโก้ปานเจ้าของ ครับโอ้ยางงามครับพี่น้อง
หาช่องเลขกันมีเลขบ่ครับ
ครับ
โอ้เห็น80ทั้งข้าง
80ที่เสียอันเสกโอ้ครับผม
ครับผม
ครับเป็นตะสะอ่อนนี่แหละครับ
แม่นค่ะ
บารมีไผบารมีมัน
เป็นว่า
ครับ
81กับ 80
บุญวาสนาคนเฮาบ่คือกัน
เออ 81กับ 80
ครับ
โอ้ยไปมื้อเช้าก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
นี่เด้
ครับ
81ก็ออก
ขนาดไปมื้อเช้าบ่ได้เบิ่งว่าซั่นน่ะเต็มๆเลย
สวยงามครับครับพี่น้อง ครับ ตัวเลขเด็ดๆของเสี่ยจวนเพิ่นก็แบ่งปันให้แล้วครับแนวทางเด็ดๆเลยครับคือ เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะสายวิ่งสายแล่นให้ไปจับคู่เอาเด้อพี่น้องเด้อจับคู่เอา ครับจับคู่เอา ครับสำหรับตัวเลขที่เสี่ยจวนเพิ่นให้เนาะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอ็ดยิมจะให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับเพิ่นวิ่งให้6 3 7เด้อพี่น้องเด้อวิ่ง6วิ่ง3วิ่ง7ครับเลข3ตัวนี้วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ครับครับ FC ท่านใดจะเอาไปวิ่งไปแล่นครับก็จัดได้เลยครับมี6มี3มี7ครับหรือว่าแน่บ่ดีบ่ดีอาจจะมาถึง3ตัวครับก็คือ6 3 7ครับ หรือว่าจะเอาไปจับคู่เอาคือ FC เอาไปจับคู่เอาเด้อครับเด้อครับอาจจะเป็น6 7จังซี่กันหรือว่า9 7จังซี่ก็ได้หรือว่า5 7ครับแต่ว่าแม่ครู่ก่อนจะลงมาเนาะครับเนาะก่อนจะลงมาจากหอเมื่อกี้นี่แม่ครู่หอมหวนเพิ่นก็ว่า คันแม่นแม่ครู่จับใส่เด้อเอา0อาจจะเป็น70หรือว่า57หรือว่า97พะนะครับเพราะว่ามาเข้ากับเลขปูพอดีครับ เลขปูกับเลขปูกับเลขเสี่ยจวนมาเข้ากันบ่ธรรมดานะครับเด้อครับคืองวดเมื่อกี้นี่ ครับครับกับฟังดีๆพิจารณาคักๆครับผมอันนี้เศรษฐีครับเลขวิ่งหรือว่าเศรษฐีใจบุญนะครับเพิ่นถึงเพิ่นสิรวยแล้วเพิ่นสิห่างสิมีแล้วครับ ครับก็คือเพิ่นก็ยังมาแบ่งปัน พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกผู้ทุกคนครับเพิ่นก็ ถือว่ากรุณาครับเพิ่นกรุณามาเฮ็ดคลิปให้ครับFC ก็ว่าคือว่าโทรถามเสี่ยจวนให้แน่ว่าเลขได้ตัวใดครับนี่คือแอดยิ้มว่าแหละครับถึงเวลาเดี๋ยวเพิ่นจะมาแบ่งปันให้ครับเพราะว่าเพิ่นภารกิจของเพิ่นก็หลายหน้าที่การงานของเพิ่นเนาะครับเนาะธุรกิจเพิ่นก็ใหญ่ครับเพิ่นแฮงรวยเท่าใดภารกิจเพิ่นแฮงหลายครับเพิ่นว่างๆเพิ่นก็จะแวะมาครับคันเสียแอดยิ้มโทรไปถามจังซั่นจังซี่ก็เป็นการรบกวนเพิ่นครับเพราะว่าครับสวัสดีครับคุณแม่เต็มครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีอันนี้เป็นตัวเลขเด็ดๆของเสี่ยจวนนะครับเด้อเพิ่นวิ่งให้มี6ครับมี6มี3มี7คือเพิ่นฝันว่าครับเพิ่นไปเยี่ยมลูกสาวเพิ่นอยู่ต่างประเทศที่ไปเรียนหนังสือต่อปริญญาโทอยู่ต่างประเทศเนาะครับเนาะครับลูกสาวเพิ่นครับ ขี่เครื่องบินบ่แตงโมแม่นบ่637นี่ว่าไงโอ้ วิ่งให้ทันว่าวางสิบ่ในความฝัน
แม่น
ครับวิ่งให้ทันในความฝันคือว่าลูกสาวเพิ่นบอก637นี่แหละครับวิ่ง6วิ่ง3วิ่ง7แล้วก็ให้ไปชั่งน้ำหนักก่อนว่าซั่นว่าครับน้ำหนักของเพิ่นชั่งได้น้ำหนักเสี่ยจวนนะครับเนาะ287พี่น้อง287ก็มาเข้ากับเลข7ตัวที่เราวิ่งนี่ แตงโม
ค่ะ
ครับ ครับกับพิจารณาดีๆครับถูกคำเว้าคำจา ของเสี่ยจวนครับบางเทื่อ หางเทียเพิ่นก็คันที่เพิ่นสิจับคู่ให้ หางเทียมันก็คือว่าแหละครับFC ก็เอาไปวิ่งไปแล่นแล้วไปจับคู่เบิ่งเอาครับผม FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้โชคๆมันๆนะครับเด้อครับกับตัวเลขเด็ดๆของเสี่ยจวนครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านที่ได้ร่วมบุญกับแม่ครูหอมหวนมาหรือว่ากับปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮามาครับ โอ้ทะเบียนมื้อนี้บ่มีป้ายนะครับเด้อทะเบียนของเสี่ยจวนบ่มีป้ายครับป้ายแดงบ่มีครับ ครับป้ายแดงบ่มียิ้มดูตัวเลขน้อยๆ อยู่ตรงป้ายทะเบียนโอ้เดี๋ยวครับแอดยิ้มไปส่องให้เบิ่งนะครับเด้อมันจะมีบ่ครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ป้ายแดงป้ายแดงเบิดว่าซั่นครับผม ครับ ครับ ครับผม
ไอ้เยี่ยมได้ตัวเลขแล้วไอ้เยี่ยม
อยู่ขอบป้ายบ่มีเลยครับเด้อ
ไอ้เยี่ยม ได้ตัวเลขแล้วค่ะ เรากุญแจมาให้แล้ว
ครับ
ไอ้ยิ้มบ้างนี่ เบิ่งค่ะไอ้ยิ้มตัวใหญ่ๆเลยบัดนี้
ครับ โอ้ตัวเลข18ตัวเลขกุญแจของเสี่ยจวนบ่ครับ
แม่นค่ะไปเอามาเมื่อกี้นี่
โอ้ครับ18นะครับเด้อ
โอ้ค่ะ
นี่
ครับตัวเลข
โอ้ถ้าไม่เห็นก่อนนี่มันได้เต็มๆเลยยิ้มเนาะ
ครับแม่นครับ
ค่ะก็ไปแต่มื้อเช้า
ออกเลขเมื่อเช้านี้เนาะ
18 ครับ
ค่ะ
81กับ 82ตอนมีเลขนั่นนัมเบอร์นี่เลขยิ้มนี่นี่นี่นัมเบอร์บัตรนี่
ครับ โอ้ นัมเบอร์บัตร
โอ้มันร้อน
หันค่ะ
อันนี้กุญแจนะครับเนาะเลขกุญแจครับ
นี่เฮาเบิ่งนี่เลยกับใบนี่
ครับ
แม่น
เลขกุญแจของเสี่ยจวนครับ18ครับเลขกุญแจเลยครับเด้อ
วันที่18
ครับ
ค่ะมี FC สายบุญท่านหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นเดินทางมาหาปู่ค่ะปู่บอกว่าถ้า
นี่ครับ
เพิ่นมาถามเอาหนี้เนาะให้เพิ่นไปเลยลูก18 บาท
ให้ยิ้มไปจำรถ ยิ้ม
ครับ
บ่มีเงินแม่นบ่เอาให้พ่อสิให้ไปไถ่
ครับ ครับผม
แต่เอายิ้มไปจำมาเท่าใด18 บาท เนาะไอ้ยิ้มเนาะ
อืม ครับผม
ออกมื้อคืนนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็มาออกมื้อเช้านี้ไอ้ยิ้ม
ครับเลขใหญ่ก็ระวังดีๆเพราะว่างวดที่ผ่านมาปู่ก็ให้18แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นให้เจ๊แตงโมเนาะบัดนี้เทิงให้เจ๊แตงโมเนาะโอ๊ย 8 18กับ80เนาะไอ้ยิ้มเนาะ
ครับ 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 ครับผม
ค่ะมันลอยค่ะ
ออก 08เต็มๆค่ะ
ครับถ้ามันตามหลังมาก็บ่แน่นอนไอ้หยังก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับเนาะ
แม่น แล้วเลขรถเราไปกินข้าวนำกันเนาะมื้อคืนนี่โอ๊ยคือเข้าคักเข้าแน่โพด
ครับ ครับ เลขคำให้เสี่ยเอกกับเจวันไปค้ำเลขค้ำกันก็มีแต่14แหละครับค้ำกันจ้องเจาะอยู่หั่นครับผม
แม่น นั่งกินข้าวกับโต๊ะที่14 มาเยี่ยม
ครับเห็นว่าไปจอดคู่กันนี่ก็14แหละครับค้ำกันจ้องเจาะ
ผู้หนึงหันหน้าผู้หนึงหันหลัง
<laughs> ครับ
ผู้หนึงหันหน้าผู้หนึงหันหลังเลยเป็นเลขตัวเดียวกัน
ครับ ครับนี่แหละครับ FC ครับ FC ที่รอคอยตัวเลขเด็ดๆของเสี่ยจวนเนาะครับเนาะเพิ่นก็วิ่งให้6 3 7เลยครับเด้อมี6มี3มี7ครับสำหรับสายวิ่งสายแล่นเนาะครับเนาะครับ กับได้เบิ่งคลิปมาโดนพอสมควรแล้วก็ขอให้ FC ทุกๆท่านได้เบิ่งคลิปเสี่ยจวนแล้วก็ขอให้โชคๆมันๆก็ขอให้บุญบารมี FC ทุกๆท่านที่ร่วมบุญกับแม่ครูหอมหวนเฮามากับปู่ตาปู่ชีปะขาวเฮามากับเสี่ยจวนเพิ่นมาให้ตัวเลขมื้อนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆกับตัวเลขของเสี่ยจวนเพิ่นเฮ็ดอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกประการครับเศรษฐีใจบุญเพิ่นเอาโชคเอาหมานมาแบ่งปันครับทั้งๆที่เพิ่นครับบ่มีส่วนใดส่วนเสียอันใดครับเพิ่นก็ยังเสียสละเวลาอันมีค่าของเพิ่นมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้เสี่ยจวนเพิ่นลำๆรวยๆรวยเท่าใดแฮ่งรวยขึ้นไปอีกเนาะครับเนาะให้เพิ่นครับเพราะว่าเพิ่นก็แบ่งปันมาอยู่ตลอดครับ FC บางท่านที่ติดตามเพิ่นครับก็ได้อยู่นำเป็นประจำครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะแอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับเด้อโชคๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิมกราบสวัสดีครับ